สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แห่ส่งกำลังใจออย ธนาหัวใจแตกสลาย โพสต์ภาพขาวดำพร้อมแคปชั่นเศร้าหนัก แห่ส่งกำลังใจออย ธนาหัวใจแตกสลาย โพสต์ภาพขาวดำพร้อมแคปชั่นเศร้าหนัก จากกระแสข่าวลือที่ผ่านมา กรณีนักแสดงหนุ่มออย ธนา ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับภรรยาสาวเธอละวลี ว่าครอบครัวกำลังมีปัญหาหรือเปล่า กระทั่งเจ้าตัวได้ชี้แจงถึงเรื่องประเด็นข่าวลือที่เกิดขึ้น ตอนนี้เราก็ถอยออกมามองปัญหากันอยู่ ชีวิตผมก็คนปกติเลยครับ มีสุข มีทุกข์ มีอุปสรรค เหมือนทุกคน ชีวิตคู่ก็เช่นกันครับ แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนต่างเป็นห่วง เมื่อหนุ่มออยได้โพสต์ภาพตัวเองเป็นสีขาวดำ พร้อมแคปชั่นว่า Broken Heart Syndrome แปลได้ใจความประมาณว่าหัวใจแตกสลาย ทำเอาคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้หนุ่มออยกันเพียบเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ